ฟังนะ อย่าทำเจ็ดข้อนี้ถ้าคุณไม่อยากเสียเพื่อนไป หนึ่ง ไม่รักษาคำพูดผิดนัดบ่อย การผิดนัดบ่อยๆ หรือไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ทำให้เพื่อนรู้สึกว่าเขาไม่สำคัญพอ และทำลายความไว้วางใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ สอง นำเรื่องส่วนตัวไปพูดต่อ เพื่อนบางคนไว้วางใจเรา เล่าเรื่องลับ หรือเรื่องที่อ่อนไหว ถ้าเรานำไปพูดต่อทำให้เขารู้สึกถูกหักหลัง และจะไม่กล้าเปิดใจอีก เอาเรื่องความรักหรือปัญหาครอบครัวเขาไปเล่าต่อให้คนอื่นฟัง ที่เรียกว่านินทาเพื่อน สาม เอาเปรียบบ่อยๆ การที่เราชอบให้เพื่อนช่วยเหลือ แต่ไม่เคยตอบแทน หรือขอให้เพื่อนทำอะไรเพื่อเราตลอดทำให้ความสัมพันธ์ไม่สมดุล และเพื่อนจะรู้สึกว่าถูกใช้ ยืมเงินแล้วยังไม่คืน ให้เพื่อนช่วยงานบ่อยโดยไม่เห็นคุณค่า สี่ ไม่ฟังไม่สนใจเวลาที่เขามีปัญหา เพื่อนคือคนที่ควรอยู่ด้วยเวลาทุกข์ใจ ถ้าเราเอาแต่พูดเรื่องตัวเอง หรือไม่แสดงความใส่ใจเวลาเขาระบาย จะทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว เวลาเขาเล่าเรื่องเศร้า เรากลับเปลี่ยนเรื่อง ขัดจังหวะตลอดเวลา ห้า พูดจาทำร้ายจิตใจ บางครั้งคำพูดที่เราคิดว่าล้อเล่น อาจทำร้ายใจเพื่อนโดยไม่ตั้งใจ การพูดเหน็บแนมหรือวิจารณ์แรงๆ ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่กับเรา ล้อรูปร่าง สีผิว การแต่งตัว พูดจาเหน็บแนมเวลาทะเลาะ หก อิจฉาเพื่อน ไม่จริงใจกับความสำเร็จของเขา เพื่อนที่ดีควรยินดีกับความสำเร็จของกันและกัน ถ้าเราแสดงออกว่าอิจฉา หรือแกล้งชม แต่จริงๆ ไม่ยินดี เพื่อนจะรู้สึกถึงความไม่จริงใจ เจ็ด ตัดสินเพื่อน ไม่ยอมรับความแตกต่าง เพื่อนทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเอง ถ้าเราตัดสินเขาจากมุมมองของเราเองโดยไม่เข้าใจ หรือพยายามให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา เขาจะรู้สึกไม่ที่ยอมรับ